สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมบ้านนักเรียน เด็กชายวีรพล
วีรศักดิ์
วีรศักดิ์
วีรศักดิ์ ปไหนลูก
วีรพลพี่เขา
วีรพลพี่ครับ
อ๋อ
วีรศักดิ์ป.6/1ห้องครูต่ายค่ะ
เป็นไงลูก การบ้านได้ทำการบ้านบ้างไหม
ทำบ้าง
ผู้ปกครองไม่อยู่เหรอวันนี้
ไปทำงาน
แล้วบ้านนี้อยู่กันกี่คนคะ
อยู่กัน6 คนครับ
มีใครบ้างอะลูก
มีพ่อมีแม่มีพี่แล้วก็มีน้องมีผมแล้วก็ตา
ค่ะคนโตอยู่ปไหนแล้ว
มีคนกลางครับอยู่ม.3ครับ
อ่ะวันนี้มาเยี่ยมบ้านเนาะมาให้กำลังใจแล้วก็มาปรึกษามีปัญหาอะไรก็ พูดคุยกับคุณครูประจำชั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ มามอบครูประจำชั้นมอบ
มอบเลยค่ะ ผู้ปกครองมายืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อยู่ในโลกส่วนตัว
อยู่ในโลกส่วนตัว
ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวไม่ค่อย
เพื่อน
บ้านไม่ได้แต่ในบ้านไม่ค่อยออกไปไหน
แล้วกลับมาบ้านช่วยงานบ้านอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็ทำค่ะแต่ไปทำบ้านย่าไปล้างจานบ้านย่าแต่ว่าพวกรีดผ้าซักผ้านี่จะให้ทำเองค่ะ
อันนี้
อันนี้เช่าห้องอยู่ค่ะอยู่นี้แล้วก็ทำงานอยู่เนี่ยค่ะ อาศัย
อยู่กี่คนคะเนี่ย
อันนี้อยู่แค่3 คนค่ะพ่อแม่ค่ะแล้วก็ย่าก็เช่าอยู่อีกห้องนึง
ลูกสาว
อันนี้คนที่2ค่ะคนโตอยู่ขอนแก่น ค่ะอยู่ม.2
ยังไงเป็นห่วงทางเรียนเลยเอาถุงมา ฝากนะคะแล้วก็มีแผ่นพับด้วยค่ะ เยอะๆนะลูก ยายคะเอาแผ่นพับมาฝากนะคะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหนาวไหม
ไม่ค่อยหนาว
ไม่หนาวอะไร
ไม่ค่อยหนาว
เป็นไงลูกคิดถึงเพื่อนไหม
คิดถึงค่ะ
ช่วยงานบ้านดีไหมคะ
ค่ะก็ช่วยเขาซักผ้าอะไรให้เลยค่ะ
เก่งเลย
วันก็กวาดบ้านถูบ้านให้มั่งค่ะ
ค่ะ ขยันดี
งานทำหมดยัง
เกือบหมดแล้วครับ
เหลือเกือบหมดแล้ว
ทานเยอะๆหน่อยนะต้องทานเยอะๆหน่อยมันจะผอม
ไม่ค่อยกินอะไรเลยค่ะอะไรก็เคยกินแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าอยากกินอะไรไหมลูก ไม่ครับ เพื่อนๆเขาเอามากินเคยกินแล้ว
เออ
เขาเป็นอย่างนี้เขาคนเกรงใจนะคะ
ค่ะ
เขาเกรงใจ
เรียบร้อยเป็นเด็กเรียบร้อยเนาะเรียนดีด้วยใช่ไหม
จ้ะ แต่หัวไม่ค่อยไป
เอา
ไม่ค่อยค่ะ
เพราะว่าไม่
แต่เขาเก่งนาฏศิลป์
ค่ะ
ใช่มีความสามารถอันเนี้ย
เพราะ เพราะว่าแม่เขาเอาออกบ่อยแบบว่าเด็กไม่พร้อมนะคะ
รำเขาเก่ง
อืมค่ะ อะไรได้โตสูงขนาดนี้
สูง
สุดยอดแล้วสูงกว่าครูแล้ว
เล็กๆตอนมา
ตัวนิดนึง
แม่แม่เขาเอามาให้ได้3 วันทิ้งไว้เลยนั่นน่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละอยู่กับคุณยายได้ละ <laughs> ดูแลยายนะลูกนะ
เออ เขาได้แค่นี้ก็
สุดยอดแล้ว
ดีดีแล้วค่ะ
ค่ะ
เขาหัวเขาไม่ค่อยไปแต่เขาขยัน
ใช้ได้เลยลูกเรียบร้อย
ค่ะเขาขยันเขาขยันนะคะ
เรียบร้อย เยี่ยม <laughs> อ่ะ
แต่บางคนนี่มันท้อแล้วนะนี่มันแม่หัวไม่ไปแต่ขยัน
จ้ะ
ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องถามลูกไม่ต้องกลัวว่าเขาว่าเราโง่หรอก
อืมดีแล้วล่ะลูก
ค่ะ ไม่ได้
ต้อง
อยู่บ้านทำถามว่าโอ้วันนี้ตื่นเช้า ทำการบ้านการบ้านเยอะว่าใช่ <laughs> ยายก็ไม่เข้าใจว่าการบ้านนั้นไม่ได้ไปโรงเรียนทำไมมีการบ้านเนี่ย
มีการบ้านออนไลน์ค่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> อ๋อ
ไม่เข้าใจไงไม่รู้ว่าเขามีโทรศัพท์ไว้แต่ดูอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ อ๋อ
เราก็ว่าแต่เขาเล่นอะไรเงี้ย
อืมทำการบ้านออนไลน์สั่งการบ้านทางโทรศัพท์
ค่ะแบบเราไม่เข้าใจเนาะเราสมัยเก่า
<laughs>
<laughs> ไม่ทันสมัยเหมือนเด็ก
ถ้า ค่ะถ้างั้นก็ถือโอกาสลาคุณยายนะคะเดี๋ยว
ๆขอบคุณ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อหลายบ้าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
วันจันทร์ไปโรงเรียนนะลูก
<laughs> โอเคโค้ดได้อยู่อะ
ค่ะได้อยู่ค่ะแต่ทีนี้มันจบอักษรไอ้พวกแม่มาตราตัวสะกดต่างๆเนาะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวหนู
จ้ะ
เพิ่มเติมบอกทางไลน์อีกทีนึงเพราะว่า
แต่ว่าอันนั้นเขาก็ทำแต่ว่าหนูไม่ได้ให้เขาทำเยอะเรามันทำได้เยอะแล้วหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำลูกทำวันละหน้า
ค่ะ
ก็เขาพยายามอ่านอยู่
ค่ะค่ะ
แต่ก็ช้า
ก็ตามที่ได้ค่ะ